และนี่ก็คือขนมไม่มีน้ำตาลที่เวอร์มาก มาดูกันคนกินน้ำตาลไม่ได้เวลาโหยขนมทำยังไง
แกมันเวอร์มากนี่คือขนมไม่มีน้ำตาล
ร้านนี้แนะนำเลยอยากให้มีหลายสาขามากกว่านี้อ่ะ
ตัวไซรัปมิ้นท์มันไม่มีน้ำตาลใช่ไหมคะ
เพราะว่าเขาสามารถเปลี่ยนน้ำตาลเป็นน้ำตาลที่ไม่มีแคลอรี่ได้ฟรี
เอาหมายถึงแบบตัวมิ้นท์นะคะ
แต่น้ำเพิ่งรู้เลยว่ามิ้นท์เขาอ่ะไม่ใช่ไซรัปเป็นกลิ่นมิ้นท์ที่ไม่มีน้ำตาล
มันมีน้ำตาล
ปกติแล้วน้ำจะดื่มชาไต้หวันที่ขึ้นชื่อของร้าน บางครั้งก็เป็นชาไทยที่นี่เขาชงได้เข้มข้นดีค่ะ
ก็คือไม่ใส่น้ำแข็งได้เต็มแก้วเลย จะมีความเข้มของโกโก้มากแล้วก็มิ้นท์หอมไม่อยากเชื่อว่าเขาสามารถทำมิ้นท์ออกมาได้แบบมันหายากมากเลยนะร้านมิ้นท์นั้นนะไม่มีน้ำตาลปกติเขาจะเป็นไซรัปมิ้นท์ใช่ไหมอันนี้ก็คือสั่งหวานศูนย์ได้เลย
ส่วนร้านนี้เป็นร้านที่น้ำเล็งมานานแล้วอ่ะ แต่เพิ่งมีโอกาสได้กินเพราะเขามาออกบูธที่พารากอน
แกว่าเขาเวอร์ปะ
ชูครีม แต่น่าเศร้ามากเลยที่เขาจะเปิดขายที่พารากอนถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้น ใครจะไปรีบไปเลยนะคะ
หอมมัทฉะ หวาน หวานเหมือนใส่น้ำตาลเลยแก นี่เขาบอกว่าทำจากอัลมอนด์ไม่มีแป้งด้วย อันนี้ก็มีแป้งนิดนึง มีราสเบอร์รี่ กินคู่กับ โกโก้มิ้นท์ไม่มีน้ำตาลที่ซื้อมาจากฝั่งนู้น ที่สุด complete มาก